เธอเมื่อวานฉันอะประชุมดึกมากกว่าจะได้หลับได้นอนก็ น่าจะประมาณสักเที่ยงคืนได้อะไรเงี้ย แล้ววันนี้อะฉันก็ต้องออกไปข้างนอกใช่ไหมแล้วดูสภาพตาฉันสิ ดำจนแบบเป็นหมีแพนด้าแล้วตอนเนี้ย ฉันก็เลยแบบ ใช้ตัวเนี้ยฉันใช้แล้วดีและดูเป็นธรรมชาติก็คือตัวนี้ค่ะ Collector ของ Beauty Lab ซึ่งตัวนี้เป็นสี Peach นะคะซึ่งเป็นเนื้อ Semi Matte ซึ่งแบบใช้แล้วดูเป็นธรรมชาติมากๆค่ะแล้วก็ไม่ตกร่องด้วยมาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า ตัว texture มันเป็นยังไง เนี่ยเห็นปะ เนี่ยเธอก็ทาไปเบาๆเนาะจะใช้แปรงก็ได้นะแต่ฉันนิยมใช้นิ้วมากกว่า ซึ่งราคาก็แบบดีมากๆเลยค่ะ เท่าไหร่ตอนนี้ราคาอยู่ที่169 บาทเท่านั้นค่ะเธอเนี่ยเห็นไหม ดูดีกว่าภาพข้างเนี้ยเห็นไหม เฮ้ยใช้ดีจริงๆนะแล้วดูธรรมชาติด้วยแล้วเธอก็แบบรองพื้นได้ตามปกติแค่นั้นเองเห็นไหมโอเค ดีงามเลยเห็นไหม